สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องไปย่างตลาดลาวครับผม ตลาดลาวในกรุงเทพฯครับพี่น้องครับ ไปเฮาสิไปเบิ่งว่าสิมีของกินหลายคือตลาดตามบ้านเฮาบ่ครับพี่น้องครับ เป็นตลาดเพิ่นเปิดแค่ตอนเช้าวันอาทิตย์ครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ เอาวิวบรรยากาศระหว่างการเดินทางมาฝากครับพี่น้อง วิวตึก วิวกรุงเทพฯงามๆครับผม มาสู่กันเบิ่งครับพี่น้องครับ ไป เดินทางครับพี่น้อง ไกลครับผม บ่ไกลปานใดเด้พี่น้อง 15 กิโลครับผม จากตลาดมาครับ รถก็บ่ติดพี่น้องครับ วันอาทิตย์ยามมื้อเช้ารถบ่ค่อยติดครับผม ไปเรื่อยๆพุ้นล่ะ สามสิฮอดพี่น้องครับ วิวตึกฝั่งนี้ก็งามๆครับพี่น้องครับ มา เอามาฝากครับผม ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องครับ มา เลี้ยวซ้ายออกไปนี่ ตรงไปคราวหนึ่งก็ฮอดแล้วพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นถนนเพชรบุรีตัดใหม่ครับพี่น้อง ตรงไปพัฒนาการครับผม ตลาดจะอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลเพชรเวชครับพี่น้องครับ ตรงข้ามสวนสาธารณะครับพี่น้อง อยู่ใต้สะพานข้ามแยกนี่แหละครับ เป็นตลาด ตลาดนัดรถไฟ สถานีคลองตันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าคนบริเวณนี้เพิ่นมักเอิ้นว่าตลาดลาวครับผม เป็นตลาดขายของบ้านเฮาครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่ก็ฮอดแล้วครับผม ตลาดก็อยู่ใกล้สะพานนี่แหละพี่น้อง นี่ครับ รถจอดหลายๆนี่แหละพี่น้องครับ นี่แหละครับ คนหลายครับพี่น้องครับ อยู่ใต้สะพานก็มีแต่ตลาดวางขายของครับพี่น้อง อ่ะ ฮอดแล้วครับผม ไปเลาะตลาดครับพี่น้องครับ มาพี่น้องครับ นี่ครับ โซนนี้ก็สิเป็นโซนอาหารสดพี่น้อง มีอึ่งไข่ครับผม มีบักแงวครับผม ดักแด้ หลายครับผม ไข่มดแดง เห็ดเผาะก็มีครับพี่น้อง อึ่งไข่ก็มี ตัวเป็นๆก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ครับ อันนี้ก็เป็นผัก มีดอกกระเจียวครับผม อึ่งไข่ บักหอยครับผม อันนี้ก็จะเป็นกบครับผม กบนาผ่าท้องครับผม อันนี้ก็จะเป็นจิ้งหรีดไข่พี่น้อง กับกบครับพี่น้องครับ จิ้งหรีดไข่แซ่บๆครับพี่น้อง ร้านนี้ ไข่เต็มท้องครับผม บ่แพงครับผม 100 ก็ได้ถุงบักใหญ่ครับ มากลับมาโซนผักคือเก่าพี่น้องครับ โซนของสดครับผม อันนี้ก็จะเป็นดอกกระเจียวงามๆครับพี่น้อง อึ่งก็เต้นอยู่ดอกแดกดอกแดกครับพี่น้องครับ อันนี้ก็จะเป็นอึ่งไข่เพิ่นออกน้ำมาแล้วพี่น้องครับ นี่ก็จะเป็นแมงแคงพี่น้อง ม่วนลำไยนั่นแหละครับผม ตำแซ่บๆครับผม อ่ะ กบ แม่เป้งก็มีพี่น้อง เห็ดเผาะ ไข่มดแดงครับผม มีแต่อาหารบ้านเฮาครับผม นี่ครับ อึ่งไข่เต็มท้องครับพี่น้องครับ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดขมครับ น่าจะเป็นเห็ดขมครับผม ครับ อันนี้ก็สิเป็นดอกกระเจียว ผักต่างๆ ครับผม หลายครับผม มีแต่ของกินบ้านเฮาบ่แพงครับพี่น้องครับ นะ อันนี้ก็สิเป็นตั๊กแตนปาตังกา อึ่งไข่อีกแล้วครับผม มาโซนนี้ก็สิเป็นผลไม้ครับผม มาพ้อบักแงวครับผม หน่วยงามๆ พี่น้อง หน่วยกลม บ่แม่นบักลิ้นจี่พุ้นล่ะพี่น้องครับ ถืกๆ พี่น้องครับ มัดละ 20 บาท สามมัด 50 ครับผม บ่แพงครับพี่น้องครับ มา อันนี้ก็สิเป็นบักตาลอ่อนพี่น้อง ผมก็จัดไปถุงหนึ่งครับผม แซ่บๆ ครับผมพี่น้อง บักนัดครับผม บักนัดก็หน่วยใหญ่ๆ พี่น้องครับ เป็นตากินครับผม มา อันนี้ก็ไก่สดๆ ไก่บ้านครับผม หมากบัวก็มีครับพี่น้องครับ ผักผลไม้บ่อึดครับผม มาซื้อร้านตลาดนี้ครับ มา ปลาสดก็มีครับพี่น้องครับ มา อันนี้ก็สิเป็นบักไฟพี่น้อง บักไฟกล่องใหญ่ๆ ครับผม กล่องแบบบ้านๆ เฮานี่แหละพี่น้องครับ หวานๆ ครับพี่น้อง บักไฟร้านนี้ คือสิแม่นบักไฟต้นใหญ่ครับพี่น้อง หน่วยมันบ่ค่อยใหญ่ครับผม บักไฟบ้านเฮาครับ ชิมเบิ่งก็แซ่บๆ ครับพี่น้องครับ หวานเปลือกบางครับพี่น้อง อ่ะ นี่บักแงวครับผม บักแงวส้มครับผม นะ กล้วยครับพี่น้อง อันนี้บักลิ้นจี่ครับพี่น้องครับ ถืกๆ พี่น้องครับ โลละ 50 บาทครับพี่น้อง ลิ้นจี่ครับผม สะตอครับผม สะตอก็มีครับพี่น้องครับ สดๆ ครับผม มาโซนนี้ก็บักทุเรียนครับพี่น้อง มา นี่ครับ ดอกแคนาก็มีพี่น้องครับ ไปลวกกินกับป่นเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆ ครับผม นี่ผักก็หลายครับพี่น้องครับ มีแต่ผักมาจากบ้านเฮาล่ะครับพี่น้องครับ ผักขี้เหล็กก็มีครับ เนี่ย มัดใหญ่ๆ
อยากถ่ายรูป ขอคลิปใหม่ ขอให้พอก็ได้
โอ้ย รถไฟดูดไม่เหมือนผัวดูด บีบยาก ไปเลย ของที่เราได้วันนี้ บักแงวพี่น้อง บักม่วง ทุเรียน แม่ดู สองถุง <laughs> มีแต่ผลไม้ เอาพี่น้อง หายก็รถพุ่มพวงบาดนี้ ใส่บ่ก็พอใส่บ่
มาพี่น้อง ไปตลาดมื้อนี้ก็ได้เต็มหิ้ว บ่แม่นรถพุ่มพวงครับพี่น้องครับ มา ไปครับผม ไปจัดแจงครับผม บาดนี้ สิเฮ็ดหยังกินเฮา แมงแคงครับพี่น้อง แมงจีหรีดไข่ครับผม ไปย่างตลาดมื้อนี้เฮาก็ได้บักแงวครับพี่น้อง หมอบักแงวตลาดครับผม <laughs> อันนี้บักแงวบ้านพี่น้อง อันนี้บักแงวป่าครับผม หมากไฟ บักม่วงกะล่อนพี่น้อง บักม่วงสุกเอามายัดโบกครับผม ยัดโบกม่วงพี่น้อง มะม่วงยัดโบก โอ้ย มะม่วงกะล่อนยัดโบกครับผม แซ่บๆ ครับพี่น้องครับ มะม่วงน้อยยัดโบกหอมๆ มะม่วงกะล่อน เบิ่งเนื้อเพิ่น โอ้ หวานหอมขนาดนี้พี่น้อง มะม่วงน้อยสุกนี่ ใบโบกพี่น้อง ยัดโบกแซ่บๆ ครับผม นี่ มะม่วงน้อยครับผม มะม่วงน้อยยัดโบก นะ แซ่บๆ ครับผม โอ้ย หวานฉ่ำครับพี่น้องครับ นี่ มะม่วงน้อยยัดโบก แซ่บๆ ครับผม เฮาก็ได้ครับผม จิ้งหรีดไข่ครับพี่น้อง ไข่เต็มท้องครับผม มีแต่ไข่ครับพี่น้องครับ มีแต่ไข่พี่น้องเอ้ย ไข่เต็มท้องครับผม พู้น ป๊าด บ่แม่นเม็ดข้าวเด้อพี่น้องนี่ ไข่จิ้งหรีดครับพี่น้องครับ ป๊าด ไข่เต็มท้องครับ พู้น พี่น้องเบิ่ง มีแต่ไข่นะครับนี่ จิ้งหรีดไข่ครับผม แซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง นี่ก็จิ้งหรีดไข่ แล้วก็อันนี้เป็นแมงแคงพี่น้อง ครับ แมงแคงมวนลำไยนะครับผม ภาคกลางเพิ่นเอิ้นมวนลำไยพี่น้องครับ ตำแจ่วแมงแคงแซ่บๆ อีกแล้วพี่น้อง แมงแคงไข่ครับผม เม็ดเขียวๆ นี่คือไข่แมงแคงนะพี่น้อง ที่เห็นเม็ดเขียวๆ คือเม็ดสาคูนี่ครับผม ไข่แมงแคงทั้งนั้นเลยนะครับ ยำแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะคือไข่แมงดานี่พี่น้อง ใครเคยกินไข่แมงดาก็สิคือกันนั่นแหละครับ หอมๆ แซ่บๆ คือกันพี่น้องครับ แล้วก็ได้ทุเรียนมาครับผม สามหน่วยครับพี่น้องครับ ไปเหมาตลาดมื้อนี้ก็ได้แต่ผลไม้ครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ ไปย่างตลาดมื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้นะครับพี่น้องครับ ได้แมงนี่นะครับผม ได้หมากแงวครับพี่น้องครับ ครับ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปช่องเขยยโสกินแซ่บนะครับเด้อ ขอให้สุขีมั่นเสมอมันคือเก่า สิ่งใดดีให้หลั่งเข้า คนไปให้ไกลห่าง พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม นี่ครับ สวัสดีครับ